ดูมือแม่ดำปีเลย
วันนี้วันเสาร์อยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยทำเกมบันไดงูเล่นกับลูกค่ะ เพราะกำลังรู้สึกว่าลูกโตแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะลองเล่นเกมที่มีเหตุมีผลมีกฎมีเกณฑ์มาบ้าง อีกทั้งยังเป็นเกมที่สอนเรื่องตัวเลขและจำนวนนับนะคะ เพราะคิดว่าเขาต้องงงแน่ๆเลย เวลาที่ลูกเต๋าทอยไปเลขสี่เขาเดินไปสี่เก้าใช่ไหมคะ แต่พอทอยไปที่เลขหกเขาก็ต้องเริ่มจากสี่เดินไปอีกหกเก้าค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะงงไหมนะ ก็เป็นการสอนบวกเลขไปในตัวค่ะ วิธีการสร้างก็ง่ายมากๆเลยนะคะ นี่หยิบเอาถ่านในครัวมาเลยนะคะ ขีดขีดขีดทำเป็นช่องช่องวงวงเป็นเส้นๆนะคะ ให้เขามีส่วนร่วมในการบอกตัวเลขในช่องให้แม่หน่อยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษด้วย จากนั้นก็มาสร้างกฎด้วยกันค่ะว่าถ้าเดินตกมาช่องนี้จะต้องทำอะไร เช่นกระโดดสิบครั้ง หรือให้หมุนตัวสองรอบเป็นต้นนะคะ แล้วเราก็มีบันไดนะคะ เอาไว้สำหรับเป็นเซอร์ไพรส์เวลาตกไปแล้วข้ามไปไกลได้ค่ะ กติกาก็คือให้ทอยลูกเต๋านะคะ แล้วก็ใครเดินถึงเลขยี่สิบก่อนคนนั้นชนะแค่นั้นเลยค่ะ ลูกเต๋าก็เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็เป็นกล่องกระดาษหนึ่งกล่อง แล้วก็หุ้มกระดาษ จากนั้นก็เขียนเลขหนึ่งถึงเลขหกในแต่ละด้านค่ะ เด็กยังคงง่วนอยู่กับการตั้งกฎตั้งเกณฑ์นะคะ แล้วก็นี่กำลังทำฮีเตอร์นะคะ มาดูกันค่ะว่าเด็กเนี่ยจะเล่นเป็นหรือเปล่าเสร็จแล้วนะคะ นี่คือระยะทางที่เราเดินไปทั้งหมดนะคะ จริงๆเดินทั้งหมดก็ประมาณ สามสี่ เก้าเนี่ยแหละค่ะ แต่เราก็ต้องทำแบบตัวเคี้ยวๆคดๆนิดนึงนะคะ
วิธีเล่นนะโย วิธีเล่นนะคะ ลูกก็โยนลูกเต๋านะ โยนปุ๊บ What is this number? Four. So you have to start point and walk for four step one two three four. โอเคอ่ะอ่ะทำลูกเต๋าอีกที ลูกโยนลูกเต๋าหน่อย What is the number? Four. อ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะ Turn around กี่ครั้งคะหนึ่งสองสองรอบ อย่างนี้ ไปจนถึง number twenty แล้วลูกก็จะชนะ โอเค Wanna start this?
เหมือนจะเข้าใจนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วยังไม่เข้าใจค่ะ เพราะว่าอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ เขาก็จะไม่ได้แบบเริ่มจากจุดที่เขายืนอยู่แล้วนับต่อไปข้างหน้าอีกนะคะ พอเขาได้เลขสี่เขาเดินไปสี่เก้าไปอยู่ที่จุดเลขสี่ใช่ไหมคะ พอเขาทอยอีกครั้งหนึ่งเขาได้เลขสองเนี่ย เขาก็จะไปเริ่มที่ start แล้วเขาก็จะเดินไปที่หนึ่ง คือเขายังไม่เข้าใจค่ะว่าวิธีการเล่นคือให้บวกไปอีกจำนวนนั้น แต่เขายังเข้าใจเป็นตัวเลขอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กอะค่ะจะค่อนข้างงงกับจำนวนแล้วก็ตัวเลขที่เป็นสัญลักษณ์แทนจำนวนนะคะแต่เขาก็ยังไม่ถึงสามขวบเลยนะคะ แม่ก็ไม่ได้เร่งสอนอะไรค่ะ วันนี้กะจะมีกิจกรรมให้เดินไปเดินมาเล่นอยู่ในบ้านเท่านั้นเอง พอดีเมื่อกี้พักกลางวันนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ออกไปเล่นต่อ เดี๋ยวจะลองออกไปเล่นต่ออีกหนึ่งรอบค่ะ ดูว่ายังงงอยู่หรือเปล่า เป็นการละเล่นที่สนุกมากๆเลยนะคะ ลูกในระดับประถมสามารถเล่นได้ค่ะ แล้วก็น่าจะเข้าใจในการบวกเลขมากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะเพิ่มกฎในการลบเลขได้ด้วยค่ะ